ชีวิตนะฮะของครูของนักเรียนที่เปลี่ยนไปหลังจากที่มีการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นธรรมดาครับทุกที่แม้ว่าจะมีการพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบกันต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับจะไปไม่ได้ถ้าพูดถึงตัวแกนหลักที่เป็นหลักสูตรหลักแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ การเรียนการสอนที่เป็นทางเลือกอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะคุณวิภาพรจั่วมาเมื่อสักครู่นี้น่าสนใจมากๆค่ะคุณผู้ชมการจัดการเรียนการสอนที่หยิบเอาทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นนะคะคุณวิภาพรคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยจริงๆได้แรงบันดาลใจจากพ่อแม่
อืม
ค่ะ
ได้เห็นมากับตาตั้งแต่เกิดแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คือลงมือทำจริงๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าบูรณาการได้การบ้านจะน้อยลง
อืม
ใบงานที่ให้มันก็จะน้อยลงด้วย เดี๋ยวดูตัวอย่างหลายพื้นที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้ชวนติดตามเรื่องการศึกษาของเด็กๆค่ะ อย่างที่เกริ่นค่ะ แม้ว่าจะปิดโรงเรียนแต่ว่าการเรียนรู้ของน้องๆต้องไม่ถูกปิดกั้นนะคะ มีการปักหมุดรายงานผ่าน C-Site หลายพื้นที่เลยค่ะ ถึงภาพการปรับตัวของคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะ จุดหนึ่งค่ะ รายงานจากพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ลองดูภาพในหมุดนี้ค่ะ คุณครูปรีชาแล้วก็คุณครูนฤมลจากโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปดูห้องเรียนชีวิตจริงนะคะ ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นน้องเขาชื่อน้องศิลาค่ะ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาที่ศรีสะเกษนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องศิลาขายปลาทูนึ่งในตลาด ทีนี้พอต้องเรียนออนไลน์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่บ้านต้องแบ่งเวลาการทำงานมาช่วยสอนการบ้านน้องนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งน้องเองก็ได้เรียนรู้วิธีการทำปลาทูนึ่งของที่บ้านเป็นอีกหนึ่งทักษะวิชาชีวิตค่ะ ทักษะวิชาที่ต้องต่อเนื่องก็คือออนไลน์ on hand นะคะ อันนี้เป็นหลัก คุณครูจะนำใบงานไปส่งให้น้องๆถึงบ้านเลยค่ะ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้วน้องศิลาก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวนึ่งปลาทูไปขายที่ตลาดนะคะ อันนี้เป็นทักษะอาชีพจากครอบครัวที่ทำได้จริง น้องทำได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่คัดขนาดปลาทูจัดลงเข่งนำไปนึ่งแล้วก็ส่งให้คุณแม่ไปขายค่ะ ทางคุณครูบอกว่านี่เป็นการบูรณาการการเรียนรู้หลายกลุ่มสาระจากการทำปลาทูนึ่งนี่นะคะ ได้ช่วยให้น้องๆได้ช่วยงานบ้าน แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างเงิน ดึงดูดแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้สืบสานธุรกิจของครอบครัวด้วยค่ะ
เฮ็ดปลาทูนึ่งขายครับ ผมก็แกะขี้ หักคอใส่เข่ง จนว่าผมเฮ็ดเองเป็นแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็กลับมาเฮ็ดใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ครับ อยู่บ้านก็ดีอยู่ครับ ได้ช่วยพ่อแม่เฮ็ดงาน แต่ว่าบ่ดีกว่าอยู่โรงเรียนครับ ผมก็สิเปิดเพจขายปลาทูช่วยพ่อแม่ครับ
คือว่าเวลาพบปะกับผู้ปกครองสิยามแลงแม่ก็ขายปลาทูกลับมาก็หกโมงแลงก็มีเวลามาพูดคุยหยังกับลูกสอนลูกว่า ช่วงโควิดสิบเก้านี่ไปเรียนก็เรียนบ่ได้ต้อง อยู่บ้าน เอื้อยก็บอกสอนทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่ก็สิหาวีซ่าให้ลูกนั่นแหละวีซ่าพื้นบ้านเฮานี่แหละพ่อแม่ก็มีอาชีพขายปลาทู
เรียนที่บ้านนะคะ แต่ว่าคุณครูก็จะลงพื้นที่ไปติดตามการเรียนรู้ของน้องๆด้วยนะคะ ไปถึงที่บ้านเนี่ยได้ถามไถ่ด้วยค่ะ ว่าใบงานเสร็จหรือยังเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเด็กๆด้วยนะคะสำรวจการเป็นอยู่ของลูกศิษย์ในช่วงเวลานี้ค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะเป็นภาพที่คุณครูลงพื้นที่เช่นกันนะคะ ไปกันที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยอำเภอเมืองที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณครูที่นั่นนะคะนำทีมลงพื้นที่โดยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะเรียกว่าแม่ครูนกนะคะ ลงพื้นที่ไปกับคณะครูค่ะ ส่งใบงานให้กับน้องๆพร้อมเข้ากล่องถึงบ้านเลยค่ะ ก่อนหน้านี้น้องๆโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยค่ะเขาเคยโหวตเมนูอาหารกลางวันที่อยากจะกินเอาไว้ แต่แหมยังไม่ทันจะได้กินเลยโรงเรียนปิดซะก่อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ คุณครูแล้วก็พี่ๆจาก ที ซี ดี ซี ขอนแก่นก็เลยร่วมมือกันเลยค่ะทำอาหารที่น้องๆโหวตเอาไว้ใส่กล่องผ่านกิจกรรมที่ชื่อว่า Lunch and Learn นะคะ อิ่มท้องสมองใสค่ะทำแล้วก็นำไปจัดส่งให้เด็กๆถึงหน้าบ้านพร้อมใบงานแบบ on hand ค่ะ
ตอนนี้ก็ ยายนางกับ ทองคูณคนสวย <laughs> กำลังเตรียมวัตถุดิบทำอาหารให้ให้กับเด็กๆนนทชัยในวันพรุ่งนี้นะคะ เมนู ข้าวไก่เทอริยากิ
แต่ว่ามันก็ดีเด้อลูกเพราะว่าเด็กน้อยเขาจะได้กินข้าวเป็นเวลาเวลาสินะ มันก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนำเนาะอืมมันก็มีอาหารมีมีมีผลไม้มีหยังสิพออยู่โรงเรียนเขาก็เฮ็ดจังซี่นะ
ดีค่ะ ครบหมดทุกอย่างด้วยค่ะ อย่างผลไม้ก็ได้วิตามินซีด้วยเช่นกันค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ได้กินข้าวกล่องที่ คนทำให้กินแล้วก็อย่างพี่แม่บ้านก็ทำให้เรากิน หนูก็คิดถึงพี่แม่บ้านเหมือนกันค่ะ
นอกจากคิดถึงเพื่อนก็คิดถึงแม่บ้านแม่ครัวด้วย